สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ JK โน พาทุกท่านมารับชมกับบ้านแฝดที่หมู่บ้านรักไทย จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ เราเพียงมาแนะนำให้ท่านได้รับชมเพื่อเป็นตัวเลือกในการเลือกซื้อเลือกหากันเท่านั้นนะคะ JK โน ไม่ใช่นายหน้าไม่ใช่เจ้าของบ้านนะคะ แต่เราจะใส่รายละเอียดต่างๆ พร้อมกับเบอร์ติดต่อไว้ให้ที่ใต้คลิป ถ้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้โดยตรงกับผู้ขายเลยนะคะ ในคลิปนี้นะคะเป็นบ้านแฝดนะคะ บนเนื้อที่ สามสิบหก ตารางวา ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น บาท ราคานี้สามารถต่อรองได้นะคะทุกท่าน มีขนาด สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว พิกัดอยู่ที่ซอยวัดสุทธิ ใกล้เซนทรัล อยุธยาซิตี้พาร์ค บิ๊กซี ศูนย์ราชการ กู้ได้เต็มนะคะ และมีบริการดำเนินการด้านสินเชื่อให้ด้วยค่ะ ติดทางสาธารณประโยชน์มีเพื่อนบ้านมากมายนะคะ คมนาคมสะดวกสบายและใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกหลากหลายสถานที่ด้วยกันนะคะทุกท่าน หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น บาทต่อรองกันได้ ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านพักอาศัยนะคะ อยากเปลี่ยนจากจ่ายค่าเช่ามาเปลี่ยนผ่อนบ้านแทน มีบ้านเป็นของตัวเองสามารถติดต่อเข้าไปรับชมพื้นที่จริงกันก่อนได้นะคะทุกท่าน ไปรับชมภายในบ้านได้ หรือต้องการสอบถามข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับด้านสินเชื่อสามารถโทรไปได้ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะ เป็นเบอร์โทรของผู้ขายโดยตรงเลยนะคะทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะคะ JK โน แนะนำไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ